เอ้า กล้องอัดเองแล้วเด้นี่ มื้อนี้แปลกเนาะค่ะเนาะ อากาศดี นั่งไปนั่งมาว่ากล้องอัดเองอยู่แล้ว ยังบ่ได้ตั้งมุมกล้องซ้ำเด้อค่ะ เอาแบบนี้เลยเนาะค่ะเนาะ ใส่แว่นตาก่อนนะจ๊ะเด้อ แดดอันเหลี่ยมตา กล้องอัดเองก็ไม่เป็นไรค่ะ เอาค่ะ สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อยตุ๊กตาพาฝัน มา กินกาแฟนำกันเด้อค่ะเด้อ บ้า ตรงเสียงพี่นกร้องเพลง โอ้ กาแฟก็จะแม่นหอมเนาะค่ะเนาะ กาแฟก็จะแม่นหอม คนก็เว้าหลายว่างั้นน่ะไป มื้อนี้มันอากาศดี สดชื่น กล้องก็อัดเองอีกต่างหากค่ะ <laughs> กำลังนะตั้งท่า อันหันไปหันมา หันมา เพราะว่าปิ๊ง เพราะว่าเป็นรูปวงกลมมันสีขาวๆ นะคะ อัดจึบไปว่า อ่ะ อัดกะบ่เป็นเตือเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศธรรมชาติของสวนหลังสวนหลังเฮือนเอื้อยค่ะ มาเบิ่งฟังเสียงพี่นกร้องเพลง พี่นกก็มีความสุขเนาะค่ะเนาะ สัตว์อันนี้ก็ สัตว์ปีกนี่ก็แฮปปี้เด้อค่ะ ถ้าอากาศดี อากาศดีก็ดื่มกาแฟอุ่นๆ เนาะค่ะเนาะ สวนหลังบ้าน สวนเอื้อยก็เอ็ดแล้วล่ะค่ะ สวนอันพรวนดิน เพราะเราอัน อาทิตย์ที่แล้วเอื้อยก็เอ็ดหลายมื้ออยู่ค่ะ เอื้อยก็ค่อยเอ็ดไปตามสไตล์เอื้อย ก็รู้สึกว่าพันน่ะก็ อันพรวนดินก็อันนั้นเนาะค่ะเนาะ มันก็ทำให้งามตาว่างั้นเถอะไป ก็เลยกวาดทำความสะอาดหน่อยนึง แต่ว่าปีนี้บ่ได้ล้างหินเนาะค่ะ หินในที่ว่ามันเป็นนั้น มันเป็นค้ำๆ ธรรมชาตินี่เถอะ เอื้อยว่าเอื้อยน่ะปล่อยแบบนี้เลย แฟนเอื้อยก็ถามอยู่นะคะ ตัวนั้นล้างหินนำสวนอยู่ว่า ปีนี้บ่ล้างดอกว่า คิดนำเจ ลองปล่อยให้มันเป็นแบบอันธรรมชาติไปเลยก็ดีคือกัน เมื่อวานนี้มันหมู่มาเยี่ยมเนาะค่ะเนาะ มากินกาแฟนำ เพิ่นว่าเพิ่นน่ะ เพิ่นมีคนอัน พนักงานขัดหินเนี่ยค่ะ เพิ่นมีเครื่องขัดหิน เพิ่นน่ะมาขัดสวนหลังบ้านเพิ่น เพิ่นว่า อันปีนี้โตนะขัด บ่ขัด เอื้อยว่า เอื้อยตุ๊กตาว่าบ่ขัดดอก ปีนี้เฮาน่ะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติแบบนี้ รู้สึกว่าดูดีว่ะ ขัดมันคู่มื้อ อันคู่ปีหลายก็ หน้าหินที่ว่ามันอันนั้นมันเคลือบมันก็ออกไปหมดเนาะค่ะเนาะ เอื้อยมาคิดเบิ่ง สวนเอื้อยนี่มันเป็นอันนี้เว้าเรื่องสวนเนาะค่ะเนาะ เพราะกินกาแฟ สวนเอื้อยมันบ่แม่นสวนใหญ่เด้อค่ะ มันเป็นสวนน้อยที่เว้า บ่แม่นว่าสวนใหญ่โตมโหฬาร บ่แม่นเด้อจ้ะเด้อ อย่าไปเข้าใจผิดเด้อค่ะ เพราะว่าเป็นอยู่บ้านธรรมดานี่ค่ะ อันสวนน้อยๆก็พอนั่งอันได้อากาศดีเนาะค่ะเนาะ ได้รับอันโอโซน อันลม แสงแดดก็แฮปปี้ว่างั้นเถอะปะ แต่ว่าสวนเอื้อยนี่มันสิเป็น เพิ่นเอิ้นเตอบ้านเฮา อันที่ออกเขียวๆนะคะ เวลาฝนตกหลายๆ แล้วมันสิเป็นนำหินนำตัวนี้มันสิออกเป็นอัน ว่ามันคิดก็ฮอดบ่ออก เป็นสีเขียวๆนะคะ มันก็ขึ้นคือต้นเฟิร์นเนี่ยค่ะ แต่ว่ามันเป็นปืดไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเวลาอากาศมันแดดฮ้อนจัดนี่ก็ แดดมันเผามันก็ตายไปว่างั้นน่ะปะ เวลาขึ้นสีเขียวๆก็งามตาไปอีกแบบนะคะ แต่ว่าเฮาพันอดบ่ได้ที่ว่าน่ะเอาตะเลือไปถากมันออกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าอยากให้มันเป็นแต่ก้อนหินว่างั้นเถอะไป ปีนี้เอื้อยก็เลยอันบ่ได้ถากพันไปเลยค่ะ เอื้อยก็ปล่อยก็มันก็เป็นสีอันออกน้ำตาลคล้ำๆเนาะค่ะเนาะ นำก้อนหินนี่ก็ มันก็อีกบรรยากาศหนึ่งเด้อค่ะ เอื้อยว่า เอื้อยว่าเอื้อยน่ะบ่ขัดดอกค่ะ ปีนี้เอื้อยน่ะปล่อยมันไปแบบธรรมชาติเลย งานช่างอยู่เด้อค่ะ ถ้าว่าอันเห็นสวนน้อยๆส่ำนี้ก็ เวลาขัดหินก็ใช้น้ำเนาะค่ะเนาะ ทั้งน้ำทั้งอันเครื่องขัดว่างั้นเถอะปะ ก็เลยเอื้อยว่าเอื้อยบ่ทำ อันหมู่เอื้อยก็ถาม เอื้อยว่า เออ เฮาบ่ทำดอกปีนี้ว่า ปล่อย เฮาน่ะปล่อยมันแบบนี้ เขาว่า เออ แต่ว่าถ้าของพัดมาเป็นอีก สวนมันมีหลายอย่างเนาะค่ะเนาะ ลักษณะการจัดสวนมันบ่คือกัน ของพัดเป็นอัน เป็นกระเบื้องอีกแบบหนึ่งซี้ค่ะ ของเอื้อยมันเป็นกระเบื้องที่ว่ามัน เอื้อยว่ามันทน แล้วมันเป็นหินธรรมชาติ ถ้าบ่ขัดก็ดูงามไปอีกแบบธรรมชาติเนาะค่ะเนาะ แต่ของพันนี่ถ้าว่าบ่ขัดมันคือสกปรกซี้นี่ค่ะ มันคนละอย่าง หินมันคนละอย่าง หินที่ทำปูสวนมันคนละสไตล์เนาะค่ะเนาะ พันก็ต้องขัด เพิ่นบอก ถ้าบ่ขัดแล้วมันก็ดูบ่ดี ดูว่าบ่สะอาดตาซี้ค่ะ บัดสวนเอื้อยพันบ่เป็นแบบนั้นค่ะ ก็อาจสิเป็นได้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแต่ว่ามันเป็นความเคยชินของเอื้อยตุ๊กตาที่ว่าอยู่นำสวน แล้วเฮาเลยชินของเฮาซี้ค่ะ แต่ว่าความรู้สึกจริงๆ ถ้าบ่ขัดก็มันเป็นแบบหินธรรมชาติ มันก็เลยดูดี เอื้อยว่ามันก็บ่ว่าบ่ได้สกปรกเนาะค่ะเนาะ มีการเข้าข้างตัวเองอีกเด้อค่ะ <laughs> พูดเองเออเองเนาะค่ะเนาะ เอยก็นี่ส่วนมากถ้าไปหาหมู่นี่ก็ถ้ามันมีสวนนี่เพิ่นสิ เอยชอบไปเบิ่งสวนเพิ่นจัดค่ะ ลางคนก็จัดงามอีหลีเด้อค่ะ จัดบ่มีเตอที่ติเลยก็ได้ แม้แต่กระถางดอกไม้นี่ก็เงาวับก็มีเนาะค่ะเนาะ ลางคนเพิ่นคัดเพิ่นเตอเพิ่นว่างั้นเถอะปะ ก็งามไปอีกแบบค่ะ งามแล้วแต่ความชอบเนาะค่ะเนาะ ลางคนก็ชอบแบบว่าเป็นป่ารกๆ ว่างั้นเถอะปะ แต่ว่าเป็นแบบรกนี่ก็คืออันดอกไม้หลายว่างั้นเถอะ ลางคนก็ตามสไตล์เนาะค่ะ ลางคน